ตอนนี้อยู่เกม Roblox ในแบบ Murder Mystery นะ ตอนนี้เรามาเล่นแบบ Murder Mystery นะฮะก่อนอื่นคือ เรากินน้ำมะพร้าวก่อนนะ
คือครับผม
นี่ตอนนี้ผมได้ทำการอันนี้ละไป อ้าว
ใคร
ตอนนี้ผมโดนฆ่านะฮะ นี่ครับผมโดนฆ่า
ใคร
นี่ฮะคนนี้เขาฆ่าผม
โอเค
ส่วนเด็กข้างบ้านผมเป็นนายอำเภอ แล้วผมว่าจะให้เด็กข้างบ้านผมไป จัดการเขาอยู่ นี่คนนี้เนี่ย คนนี้เนี่ย
ดูแล้ว
ตอนนี้เขาก็
มาได้ไหนวะ
กำลังงงๆอยู่ แต่เขาก็ได้ตายไปแล้ว เดี๋ยวเรา ซึ่งตอนนี้ความจริงก็คือเกมมันควรจะจบแล้วนะทุกคน แต่มันมีคนบั๊กอะดิฮะ เดี๋ยวตัดภาพทีตอนมันหมดเวลา ไปแล้วครับ ตอนนี้เขาจบเกมไปที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรา จะไป เลือกแมปกันว่าเราจะเอาแมปอะไรนะตอนนี้ มาแม่ เลือกแม่เอาอันไหนนะ เอาสุสานนะอันเนี้ย โอเค นี่ทุกคนผมได้เป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วไม่อยากเป็น เนี่ยผมอยากเป็นฆาตกรจะได้ฆ่าทุกคนไม่สนลูกใคร ตอนนี้คือผมแบบ เป็นแต่บทเนี้ยผม ไม่รู้ เบื่อมาก โอเคมา เก็บ โอ้ไม่ได้เล่นเลยทุกคน แต่ผมตายตลอดเลยผมแทบไม่ได้เล่น แคนดี้ก็ยังเก็บไม่ได้เลยคิดดูเลย โอเคนะตอนนี้ เราก็ ต้องมาเลือกด่านใหม่ รอ นะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาแบบนี้เนี่ยแมปทำเนี่ย ที่จะเอานี้ดีกว่า อยากเล่นเนี่ย ไปทุกคน ผมต้องได้เป็นแล้วแหละโอ้ยอันนี้มันเป็นแมปซอมบี้นะครับ ก็คือเราจะต้อง เดี๋ยวผมอธิบายให้น้องผมฟังก่อนนะไม่ใช่เด็กข้างบ้านผมฟังก่อน นี่นะ นี่ ตอนนี้ คือเรา ช่วยเรา วิธีการเล่นก็คือการ คนที่เป็น survival เนี่ยคือเขาต้องแบบ เอาปืนมาไล่ยิงซอมบี้เพื่อเอาตัวรอดนะส่วน คนที่เป็นซอมบี้ก็คือต้องจัดการคนที่เป็น Survival ซึ่งโหมดนี้ไม่มีจับเวลานะทุกคน เดี๋ยวต้องรีบเก็บละ ไม่ขาดเรียบร้อย ไป ซึ่งมันก็จะเป็นแบบติดเชื้อนะทุกคน แนวเนี้ย ผู้รอดชีวิตมันอยู่ไหนกันวะ หาไม่เจอ อยู่ไหนเฮ้ย ใครเห็นผู้รอดชีวิตมากไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวมีพิรุธนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว ชนะฮะคน นะทุกคนผมได้เป็นนายอำเภอนะ เดี๋ยวต้องไล่เก็บละ หาคนที่แบบน่าสงสัย กันก่อนนะทุกคน ไปทุกคน ไปกัน เราต้องหาก่อนว่าใครที่แบบทำตัวดูมีพิรุธสุดนะ หมู่บ้านนะ คนที่น่าจะดูมีพิรุธสุดน่าจะเนี่ย เอาผมเอาปืนจ่อเขาแล้วผมก็ชนะ แค่เอาปืนจ่อก็ชนะไอ้คิดคนคิดดูผมเก่งขนาดไหน เฮ้ย ไป ต้องได้แล้วแหละโอ้โหเป็นอีกแล้ว ทุกคนโอ้โห โอ้โหทุกคนฆาตกรมันฆ่าแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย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  โอ้โห เด็กข้างบ้านผมเป็นโอ้โห มันร้ายจริงๆดูที่เด็กข้างบ้านผมจะเล่นยังไงดูดิ เป็นโคตรกาก ไงฮะชนะเลยครับง่ายๆ โคตรกากอะเด็กข้างบ้านผมอะ เราจะเอาอันนี้ ไป ต้องได้เป็นฆาตกรแหละตาเนี้ย โอ้ไม่ได้เป็นอีกแล้วทุกคนโคตรเศร้า โอ้โห โอ้โห เราต้องดูก่อน เราต้องหาที่แอบก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ทุกคนผมตาย เสียดายอ่ะผมตาย เนี่ยผมแทบไม่ได้เล่นเลยอ่ะ คิดดู เนี่ยแบบเนี้ย โอ้ ตอนนี้คือ ฆาตกรก็ ยังเดินหาอยู่นะตอนนี้ ยังหาใครไม่เจอนะฆาตกรตอนนี้ น่ะโอ้โห โดนไหมนะ น่าจะโดนแหละทรง เรียบร้อย ยังไม่รู้นะใครเป็นนายอำเภอเนี่ยตอนเนี้ย นายอำเภอตายไปแล้วผมก็ไม่รู้ แต่ว่าผมว่า ฆาตกรน่าจะชนะตาเนี้ย โอ้โห ตอนนี้เขาอยู่นี่ อยู่นี่เขาจะเห็นไหม เดี๋ยวผมมารับของก่อน นี่ของ ก็จะเป็นพวกนี้ ตอนนี้ฝั่งฆาตกรเป็นฝ่ายชนะนะทุกคน โอ้โหผม ไม่คิดเลยซ้ำ เขาจะชนะ โอ้โหตังก็ไม่พอส่ง ชีวิต เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ทะเลลึก มันอยู่ไหนวะ ผลใช่ มันเป็นเอฟเฟกต์ว่ะ เดี๋ยวผมต้องได้เป็นแล้วแหละตาเนี่ยผมอยากลองใช้มีดใหม่มาก ไม่ได้เป็น ไม่ได้ ไปแต่ผมว่าคนนั้นแปลกๆนะคนนั้น
เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละมึงจะเก่งกว่ากูไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ มามันจะมีคนเก่งกว่าผมไม่ได้หนึ่งสองสาม
ทุกคนเดี๋ยว เกือบแล้วเมื่อกี้ ใครเป็นวะ ตอนนี้ผมระแวงไปหมดแล้วเนี่ยว่าไม่รู้ว่าใครเป็นนะตอนนี้ เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห ตายอีกแล้วครับทุกคนโอ้โห ไม่ได้เล่นบ้างเถอะขอร้องละ ตายหลายรอบแล้ว โอ้ คิดดูผมแทบไม่ได้เล่นโอ้โห คือ โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่น Hotel 2นี่ ขาเราสับ สับเป็น ว่าผมใช้เซนล้วนๆน่าใช่ผมได้เป็นอีกแล้วทุกคน จะช่างมันทุกคน เราก็ทำหน้าที่แบบเต็มที่ที่สุด ไปอ๋อไม่ใช่ เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่าเพิ่งเล่นเลยฆาตกรใจเย็น ขออย่างเดียวคืออย่าตายคนแรกอะตอนเนี้ย คือไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว ไม่มีเหรอ อะ อีกแล้วว่าบอกว่าอยากขอตายคนแรกก็ได้ตายเนี่ยทุกคน โอ้ ไม่ได้เล่นเลย ดูกันว่ากิจกรรมเนี่ยมันซื้ออะไรได้บ้างนะ ผมก็ยังสงสัยในพวกฮาโลวีน กุญแจนี้เรามาจากไหนอะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกนะ เดี๋ยวเราดูก่อน อันนี้มันต้องใช้800เนี่ยซื้อโอ้โหเดี๋ยวแค่400ซื้อยังไม่ได้ เอาแบบนี้นะ ผมต้องได้เป็นแหละตาเนี้ย ผมมั่นใจ นี่นะครับ
Wow.
เดี๋ยว EP 2ผมจะ ไม่เลยเดี๋ยวผมว่าจะไปตามหา ใครสักคนก่อนนะ เดี๋ยวผมว่าจะไปหาฆ่าคนก่อนตอนนี้ อยู่ไหนกันเหรอจ๊ะ เดี๋ยวผมต้องหาให้เจอ ว่าพวกเขาอยู่ไหน จุดอยู่ไหนนะ จะเจอหรือไม่ แตกเรียบร้อย เอาดีเอาดีเฮ้ยยังไง ยังไงยังไง แตกเรียบร้อยครับ เฮ้ยนายอำเภอเอาเลยเหรอ ผมไม่รู้นะตอนนี้ใครนายอำเภอ แต่ผมจะ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด นั่นก็คือการฆ่าคนนั่นเอง ไป เฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมานี่มานี่มานี่มามามา มานี่ก่อนมานี่ก่อนมามามา มานี่มานี่มานี่ มานี่ก่อนมามามา ไปไหนอะหนีไปไหนไม่ได้มีอะไรสักหน่อย โอ้โหปักไม่โดนโอ้ย หนีเฉย นายฆ่าเรียบร้อย ตอนนี้ผมหาไม่เจอเลยว่านายอำเภออยู่ไหน เฮ้ยผมต้องใช้หลบแล้วชุบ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 วิชาหลบชุบจ้าจ้าจ้าเจโจ จ้าโอ้โหแพ้เลยทุกคน โอ้ ไม่คิดเลยเนี่ย ทำไมทุกคนรู้กันก่อนตรงไหน มันจะช่างมาเถอะนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บายครับ